ผมจะเปิดเมืองพายอน ห้าสิบ ใบ แล้วก็ไปเมืองอื่นนะครับ อย่างละสิบแล้วกัน จิบน้ำก่อน เตรียมพร้อม <laughs> ราคาตามเรทนะครับ ยิ่งยากยิ่งแพงใช่ไหม โอ้ย ถ้าเปิดได้สองวงนี่คือแบบโคตรช็อกเลยนะ ขอบคุณทุกไลค์เลยครับ ขอบคุณทุกไลค์เลยนะครับ ที เอฟ แหวน เจ็ดสิบ เค ขายแหวนทั้งมือนะครับ มาใส่แหวนในเกมแค่วงเดียวนะครับ ใช่มันแพงมากครับ เพราะว่าผมว่ามันอยู่ที่เรทแหละ เออ ผมว่าอยู่ที่เรทนะครับ ทำไมไนท์สายถักเขาไม่ขี่มังกรนะครับ มันจริงๆก็ต้องขี่นะ เออ แต่เอาเท่ไงนะครับ เอาเท่ เอาแล้วนะทุกคน ห้าสิบ ฟองนะ ไปแบบทีละช้าๆนะ แบบ ห้าสิบ ฟองเนิบๆพายอนนะครับ สาม สอง หนึ่ง นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง นะครับ โอ้โห เกลือเต็มหน้าผมแล้วเนี่ย สิบสาม สิบสี่ สิบห้า นะครับ ยังไม่มีขึ้นชื่อนะครับ สิบหก สิบเจ็ด นะครับ มีขึ้นชื่ออันนึงนะครับ เป็น Pouring Shoe นะครับ ยาวๆไปก่อน ยาวๆไปก่อนนะครับ ยาวๆ ยัง ยังไม่มีอะไรเลยนะครับ มีแต่ฟูลสวิงนะครับ โอ้โห มันจะขึ้นว่าอะไรวะ Accessory ใช่ไหม Hairband มานะครับ costume costume มาแล้วนะครับ คืนมา สองพันห้าร้อย แล้ว โอเคนะครับ ยามารัวๆนะครับ แล้วก็หมดไป ห้าสิบ ฟองอย่างรวดเร็วทุกคน คุ้มไหมเนี่ย ทุกคน เฮ้ย ได้มาอยู่นะ ได้มาอยู่ อันนี้ สองพันห้าร้อย นะครับ เป็นหู โอ้โห ผ่านมาครึ่งทางทุกคน ถามว่าเกลือไหมนะครับ ถือว่ากลางๆ ยังไม่ถึงว่าเกลือมากนะครับ มีตัวนี้มาตามที่เห็นเลยนะทุกคน ผมเอาแบบว่าไม่มีช่องว่างเลย มีตัวนี้รองเท้าอันนึงนะครับ เดี๋ยวค่อยไปขายนะ เหลือห้าสิบฟองนะครับ ร้อยฟอง ผมไม่รู้ว่าพอหรือเปล่านะ ผมว่าที่พายอนอาจจะไม่ได้แล้วว่ะทุกคน เพิ่งตื่นใช่ครับ สวัสดีคุณเก่งด้วยนะครับ เฮ้ย ได้อยู่นะ คอสตูมได้อยู่นะครับ สองพันห้าร้อย ผมว่าคุณนิกต้องเติมอีกนะครับ เอ้ย เกินไปแล้ว ผมมาลองเฉยๆ ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ ฟูลสวิงกดกันชาติหน้าเลยเหรอ อ่ะ เดี๋ยวเราไปเราไปพร เราไปพร จริงๆผมว่าอยากเปิดที่พรอยู่ <laughs> คุณแจ็คแม่งร้องเพลงเลยว่ะ พายอนพายับ วันนี้ไม่ใช่พายอนพารวย อ่ะ เดี๋ยวเราไปที่พรนะครับ คุณหนุ่มบอกว่าแหวนมาแน่นะครับ โอ้ย ต้อง ต้องทำบุญแค่ไหนวะถึงแหวนมานะครับ สิบ ผมจะเปิด ยี่สิบ แล้วกัน ที่นี่ ยี่สิบ แล้วกัน โอเคไหม เปิดที่เดิมที่เราเคยได้ ปีกทองนะครับ แต่เห็นผมเห็นมีวันนี้มีคนได้แล้วนะ แต่เมื่อวานไม่มีคนได้เลยนะครับ ใช้ดวงกับเสือหมดแล้ว เฮ้ย มันคนละเซิร์ฟ ใช่ไหม เซิร์ฟนี้มันก็อาจจะดวงอีกแบบนึงนะครับ มายืนตรงนี้นะครับ เดี๋ยวยืนตรงนี้ดีวะยืนตรงนี้แล้วกัน คนมันเยอะว่ะ พอนเทล่าพารวยนะครับยี่สิบใบนะ ปิดคนขายยังไงกด show shop นะครับ ถ้าอยากได้แหวนไปกิฟเฟ่นเหรอ จริงปะเนี่ย เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปกิฟเฟ่นผมจะย้ายเมืองไปเรื่อยแล้วกัน เพราะว่ามันเป็น rate สอยดาวนะครับ อ่ะสาม สอง หนึ่งนะครับพึบช้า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 สอง สามภูสวิงมานะครับสี่นะครับชาโดชูนะครับห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะครับ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก อีกนิดนึงสิบเจ็ด accessory สิบแปดสิบเก้า โอ้โห แม่งของจริงว่ะนะครับ คือถ้ามันขึ้น accessory มานี่คือจบเลยนะอ่ะเดี๋ยวไป gift ต่อ โอ้ ไอห่าเลยเริ่มเละแล้วว่ะทุกคน ยี่สิบอีกสามสิบใบนะครับถ้าอยากได้ไป gift อ่ะเดี๋ยวผมไป gift เดี๋ยวไป gift อีกสักประมาณสิบใบแล้วกันแล้วเดี๋ยวค่อยไปจูโน่ต่อนะครับสวัสดีคุณแรดดีด้วยคุณแรดดี คุณแรดดีเตรียมซื้อแหวนผมได้เลย เออบอกคุณแม็กเลยนะครับคุณแม็กบอกว่ารอติดต่อซื้อแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมไป gift ก่อน เปิดรัวไม่ได้ว่ะเปิดรัวไม่ได้มัน rate สอยดาวคือ rate มันค่อนข้างที่จะแบบ เยอะอะสมมุติเราสมมุติมันมีคนที่ออกไปแล้วที่พรใช่ไหมแล้วคุณไปเปิดอะมันจะต้องแบบโละโละของทั้งหมดออกก่อนคุณต้องแบบไปทุก map อะเพื่อที่จะสุ่มเออเพื่อที่จะสุ่มนะครับ Lindy Hop off sharp สี่ sharp ห้านะครับใครอยากได้ หมื่นสองพัน นะผมไม่ลดนะเพราะว่า มันไม่มีคนขายราคานี้แน่นอนนะแล้วก็มันบวกสิบสองแล้วนะครับมันสุดแล้วนะครับ โอ้คุณละดีจะให้ผมจัดไปห้าหมื่นเลยเหรอสวัสดีคุณลีด้วยนะครับเติมเพิ่มได้เลยครับเดินได้เดินทั่วเมืองแน่นอนคุณลีบอกอ่ะอันนี้ผมกดยี่สิบฟองเลยแล้วกันหรือว่าสิบฟองดีวะ อ่ะกดไปสองสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้านะครับโดแรมมานะครับอ่ะอีกสิบฟองหนึ่งสองสามสี่ ห้าหก เจ็ด แปดเอ้ย costume อะไรมาวะ โอเค costume อะไรมาไม่รู้นะครับขอส่องก่อนดิ อ๋อ costume Angel Wing นะครับมีราคาวะเนี่ย ไอ้ห่าเกลือว่ะทุกคน costume Angel Wing กับ costume มันนี่มานะครับดูดิ โอ้ยเหลือสิบฟอง นะครับกดรัวๆเลยอ่ะเดี๋ยวไปกดรัวๆส่งท้ายเลยจูโน่นะครับเมืองแห่ง เมืองแห่งเสกแล้วกันนะครับเนี่ยผมได้มาสองอันนะครับผมว่าน่าจะ ยับว่ะทุกคน แต่สิบฟองก็ไม่มีอะไรแน่นอนนะ อาจจะได้ก็ได้ทุกคนไป สิบฟองจูโน่นะครับผมใส่เลยนะรัวเลยนะ อาเดบาลานก่อนนะครับ คุณแอดบอกว่าเล่นพ่นให้ดูหน่อยนะครับ ไปดูคุณแม็กดิ คุณแม็กแม่งของโหดกว่าผมอีกนะครับ ไปดูคุณแม็ก คุณแม็กเล่นพ่นอยู่ตอนเนี้ย คุณแม็กช่อง คุณแม็กช่องไลฟ์การกุศลนะครับ เมื่อวานรวยอีกสักสองร้อยฟองคุณและดีให้ผมเอาอีกสักสองร้อยฟองว่ะ เอาพอประมาณพอแล้วทุกคน เออ อันนี้รัวเลยนะ ผมยืนตรงกลางแมปแม่งเลย สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ ไป <laughs> โอ้โห คุณดูชื่อดิ จูโน่ก็ไม่มีนะครับ โอเค ทุกคน น่าจะประมาณนี้แล้วกันนะครับ